วิ่งไปทางนู้น วิ่งออกไป เปิดเลย เอาเอาพี่วิ่งเร็วเผื่อได้ทิปเร็ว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 แกจะลงก่อนอ่ะเปิดประตูเร็วเร็ว เอา ทำไมออกประตูหลังอ่ะ อุ้ยแทนที่จะได้ทิปโอ้ไม่ได้แล้ว อืมเอาไหมเอาไหมเอาไหม อ๋อหนุนมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่เร็วเร็วเร็วรีบไปเปิดเลยเปิดประตูหลัง เอา ออกประตูหน้าอุ้ย ไม่ได้อีกแล้ววันนี้ เอาไหมเอาไหมวันหลังเอาไหมพี่ นู่นนู่นนู่นมาอีกแล้วเร็วๆเองเลยเปิดสองอันเลย โอ้ ไปออกฝั่งนู้นเฉยเลยอ่ะ โอ้ย แทนที่จะได้ทิป พี่คนนี้เป็นคนขี้เหนียวเหรอ โอ้ยแค่ยี่สิบสามสิบก็ไม่ให้ทิปแกสงสารแกนะ โอ้ยเอาไหมวันหลังพี่เอาไหมสู้ๆนู่นนู่นมาอีกแล้ว เร็วๆเปิดเลยสองข้างวิ่งไปทางนู้น วิ่งออกไปเปิดเลย เอา เฮ้ย อุ้ยผีออกข้างนี้ โอ้ยไม่ได้เออ จบเลยไม่ได้สักบาททิป ถีบกระจกหน้าออกอย่างนั้นเลยเหรอ มันคุ้มเหรอ แค่ทิปยี่สิบสามสิบรถพังหมด โอ้